สวัสดีครับ ผมนาย Saknarin Sukantha ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสรรพวิทยาคม อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในรายวิชาฟิสิกส์ 1 และฟิสิกส์ 2 ครับ วันนี้จะนำเสนอวิธีการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5E และวิธีการสอนแบบโครงงานที่ครู Saknarin Sukantha ใช้กับผู้เรียนครับ
แต่เขามีแผนในหัวไว้แล้ว โอเค เดี๋ยวนักเรียนก็ทำต่อไปเรื่อยๆ
กำลังสองนะคะ ค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นทำมุมซีต้าต่อกันนะคะ โดยมุมซีต้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ 3ที่เราเพิ่งเรียนไปหมาดๆเลยนะคะ
ต้องมีผู้กระทำ
แล้วอากาศก็จะไปออกกันออก ซึ่งอากาศที่ออกไปออกไปลงใต้น้ำก่อน
ลงมาจากอากาศแล้วก็อากาศก็แสง
สวัสดีครับพวกผม MA 100จากโรงเรียนสามวิทยาคมนะครับ จะมานำเสนอนะครับผมก็มีค่า PM
สวัสดีครับ ผมนายพุทธิพงษ์ ใจอาสานะครับผมเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับผมกำลังศึกษาอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับผมโดยปัจจัยหลักๆที่ทำให้ผมได้เข้ามาเรียนในสถาบันแห่งนี้แล้วเป็นคณะนี้นะครับผมก็สืบเนื่องมาจากการได้ทำโครงงานร่วม
ค่ะสำหรับโครงงานของคุณครู Saknarin Sukantha นะคะ ก็เป็นโครงงานที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่า ทำให้เด็กเนี่ยได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่ค่ะ
การเรียนรู้แบบโครงงานเป็นส่วนสำคัญให้เด็ก ได้คิดเป็นแก้ปัญหาได้ สร้างทักษะชีวิต ให้มีชีวิตที่ดี
ทางครอบครัวสนับสนุนให้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบของโครงงานนะคะ เพราะว่าจะเป็นการช่วยเพิ่มทักษะชีวิตให้กับนักเรียนค่ะ
อยากเรียนโครงงานที่พ่อสอนเหมือนกันครับ
ทุกฝ่ายเห็นดีด้วย ครู Saknarin Sukantha ก็จะจัดการเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ และแบบโครงงานอย่างนี้ต่อไป Education for Life Education for All เด็ก คืออนาคตของชาติ เราสร้างเขาอย่างไร เขาก็จะเป็นแบบนั้น ช่วยกันนะครับ ขอบคุณครับ